คุณแม่
แมวแมวขาวค่ะ
อ่าแม่แมวนะคะ ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากเลยค่ะ เด็กๆที่บ้านป่วยกันเยอะมาก เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมคะ ที่ทำให้ป่วยบ่อยป่วยเยอะค่ะอาจารย์
ค่ะในเรื่องของการป่วยของเด็กเนี่ยนะคะสาเหตุมันเกิดขึ้นได้หลากหลายนะคะถ้าป่วยเนี่ยอันดับแรกคือจากการติดเชื้อมีคนในบ้านติดเชื้อไหมนะคะหรือว่าลูกตอนช่วงนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันลดลงไหมนะคะมีไปสัมผัส
ค่ะ
เชื้อโรคที่ไหนหรือเปล่านะคะเราจะไม่ตำหนิติเตียน
อา
พี เอ็มสองจุดห้าเป็นอย่างเดียว
พี เอ็มสองจุดห้า อย่างเดียว เราจะ
ได้ทำให้ทำให้เราละเลยค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะละเลยในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อในในเอ่อในสาเหตุอื่นๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือนะคะนี่เป็นงานวิจัยที่น่าเชื่อถือนะคะออกมาเยอะมากในตอนนี้ได้ว่า
เราจะไม่กล่าวโทษ ค่ะ เชื้ออย่างอื่น ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยนะคะสามารถที่จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะเมื่อกี้พูดในเรื่องของเรื่องของภูมิแพ้ไปแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทำให้เกิดโรคทั้งได้สองส่วนคือทั้งเรื่องของโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
งั้นถ้าเจ็บป่วยเยอะมากนะคะต้องถามว่าป่วยด้วยเรื่องอะไรนะคะถ้าป่วยด้วยเรื่องของภูมิแพ้นะคะอันนี้ค่อนข้างเกี่ยวข้องโดยตรงถ้าหากว่าป่วยด้วยเรื่องของตัวติดเชื้อนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้เกิดการติดเชื้อนะคะ
อืม
มันก็ไปทำลาย
ค่ะ
มัน
ทั้งระบบแหละนะคะ
ใช่ มัน
ใช่
อืม
ทำลายเรื่องของทางเดินหายใจใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
แล้วก็ยังทำลายภูมิคุ้มกันของคนเราได้อีกด้วย
ค่ะ ใช่
ก็ช่วยทำให้เรายิ่งติดเชื้อง่ายขึ้นรวมถึงถ้าใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
ใช่ อืม
ติดเชื้อเท่านี้ แต่อาการก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นด้วยใช่
มากขึ้นมาก
ใช่
ไหมคะอาจารย์
ขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนลูกนะคะก็ตอนแรกก็ไอนึกว่าภูมิแพ้ค่ะไอไปมาเอ๊ะทำไมแย่ลงปรากฏว่าคือเพราะว่าเวลาเขาจะไอเลยทันทีเลยอะค่ะเวลาที่มีเจอฝุ่น
อืม อืม
พี เอ็ม สองจุดห้าวันไหนค่าสูงเนี่ยก็เห็นเลยว่าเขาไอทันทีแต่ว่าเช็คไปเช็คมาไปพอดีไม่หายก็เลยไปตรวจคุณหมอปรากฏว่าอ้าวติดเชื้อร่วมด้วยอะค่ะก็คือมันเหมือนแบบ
อืม
อืม
ช่วยร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้น
อยู่ไม่ใช่กัน
อ่าเพราะฉะนั้นหลายคนก็แบบ
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่าอุ้ยลูกไอที่บ้าน
ใช
ค่
ฝุ่นเยอะ
่ค่ะ
ะ
ก็เปิดเครื่องฟอกอากาศวนไปแต่จริงๆอย่าประมาทนะคะ ช่วงนี้เด็กๆไม่สบายกันเยอะและหลายคนก็ติดเชื้อร่วมด้วยซึ่ง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นสาเหตุได้นั่นเองนะคะ ทั้งติดเชื้อในทางเดินหายใจ ติดเชื้อในปอด ในเขาเรียกหูอักเสบ
โอ
ใช
อ่า หรือว่าหลอดล้มอักเสบอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นจาก
่
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เช่นกันนะคะ อย่าประมาทนะคะทุกคน